3 รุ่น 3 สไตล์ 3 แบบนะครับ วันนี้พามาชมเจ้า Mitsubishi Triton และก็คันที่ 2 อันนี้เป็น Ford Ranger Next Gen หน้าใหม่ปัจจุบัน แล้วก็ชม Isuzu D-Max 1.9 Blue Power DDI นะครับ วันนี้พามาชมทั้ง 3 ตัวด้วยกันว่าแต่ละตัวเนี่ยมีจุดเด่นกันยังไง แล้วก็มี ตัวแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นจากตั้งแต่ Isuzu D-Max เลยนะครับ ปี 2022 ไม่ เลขไมล์อยู่ประมาณ60,000นะครับ ราคาออกห้างเนี่ยอยู่ประมาณ 800,000 วันนี้จัดแพ็กเกจพิเศษให้เหลือราคา 500,000 กว่าบาทนะครับ 1.9 Blue Power DDI ตัวนี้เป็นตัวเกรด Z นะครับ ออกมาอยู่ประมาณ 800,000 วันนี้เหลือราคา 500,000 กว่าบาท โอ้โห เดี๋ยวให้ดูจุดเด่นนะครับ ระบบภายในเนี่ยก็จะเป็นระบบ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับ แล้วก็ Cruise Control นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็จะเป็นจอ 7 นิ้วนะครับ ปุ่มรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto นะครับ เบาะหนังเกรด Z นะครับ ตัวนี้เป็นรถเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ รับประกันคุณภาพไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแบบด้วยความไฟไหม้และกลับไม้นะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องว่าตัวนี้จะสวยแค่ไหนนะครับ ออกใหม่ 800,000 วันนี้เหลือราคา 500,000 กว่าบาท save จากป้ายแดงไป 300,000 โอ้โห เครื่องเดิมๆ นิ่มกริบแบบนี้เลยนะครับ นี่มีเจิมให้ด้วยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปเจิมเองเลยนะครับ เจิมให้แล้วสิทธิ์อาจารย์ป๊อปนะครับ นี่เลยนะครับ สนใจทักมาสอบถามกับผมได้ที่ @999G นะครับ และคันที่ 2 Ford Ranger Next Gen หน้าใหม่ปัจจุบันตัวแรที่ที่สุดเลยนะตอนนี้นะครับ ออกใหม่อยู่ประมาณ700,000 วันนี้เหลือราคา 400,000 กว่าบาท โอ้โห แต่งกระจังหน้าโลโก้ฟอร์ดสีดำมาให้แบบนี้นะครับ ส่วนด้านบนก็ 3 จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟส่องโลโก้ให้นะครับ ตัวนี้อึดถึกทนนะครับดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหน นี่นะครับ ระบบเปิดเนี่ยก็จะเป็นแบบตัวใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ หน้าจอเนี่ยใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับ นี่จอ 11 นิ้วนะครับ นี่นะครับ รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องว่าจะสวยแค่ไหน รถปี 2022 เลขไมล์ 24,000 กว่ากิโลนะครับ นี่นะครับ เดิมๆทุกอย่างเดิมนะครับ เป็นตัว Minor Change เนี่ยจะไม่มีแผ่นกันความร้อนนะครับ แล้วก็ฝาครอบเครื่องมาให้ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบนะครับ รถเดิมๆ ราคา 400,000 กว่าบาท แพ็กเกจให้นะครับ และคันสุดท้ายวันนี้ Mitsubishi Triton 2.4 GLS Plus นะครับ ออกใหม่อยู่วัน 700,000 กว่าบาท วันนี้เหลือราคา 400,000 กว่าบาท ขายถูกกว่าตอนเดียวอีกนะครับ ไปป้ายแดงในมิราดมาหาเราได้ Mitsubishi Triton นะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ 30,000 นะครับ ตัวนี้โอ้โห สวยมากนะครับ เป็นตัว GLS มีกล้องถอยทุกอย่างครบ เครื่องสวยเดิมเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ โอ้โห แต่ละคันวันนี้คาร์เก็ตให้ 400,000 กว่าบาทนะครับ นี่ดูความสวยและความเดิมนะครับ เดิมๆทุกอย่างนิ่มกริบใหม่นะครับ ถ้าสนใจคันไหนทักมากับผมได้ที่ @999G หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 061 092 1072 ได้เลยครับ